สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Bantar Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไป ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวร้าน โกต๋องนะครับซึ่งอยู่ใน บริเวณแถวแถววัดโพเอนนะครับแต่ว่าไฮไลท์นะครับอยู่ที่การเดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าการเดินทางไปร้านนี้นะครับมันจะมีความพิเศษอย่างไรไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
เรามาเริ่มต้นจากวัดโพเอนกันเลยนะครับ ตรงนี้คือหน้าอุโบสถวัดโพเอนนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารอบๆนี้นะครับ ก็มีรถจอดบริเวณนี้มากมายนะครับ เอาละครับ เราจะเริ่มต้นกันดังนี้นะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ จากหน้าโบสถ์เมื่อสักครู่นี้ ก็เดิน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 แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะเจอทางลูกรัง ทางลูกรังก็เดินไปก็จะเป็นถนนปูนเล็กๆนะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆ โอ้โห ลึกลับมากเลยทีเดียวนะครับ ข้ามสะพานมา เอาชมดอกไม้ซะหน่อย เดินไปปุ๊บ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  โอ้โห ทางนี้ยาวไกลนะครับ ถ้ามากลางคืนนี่ไม่กล้าเดินเข้ามานะครับ ในนี้ก็จะเป็นสวนใครก็ไม่รู้ครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเค พักชมปลาสักนิดนึงนะครับ อ่ะ ไปต่อไปต่อนะครับ เดินตรงไปทางปูนเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ทางเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชม เดิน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 ไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแดดเริ่มออกนะครับ เดินเดินเดินเริ่มเดินเข้าบ้านใครหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ทางมันแปลกๆเล็กๆเข้าไปเรื่อยๆ อ่า ถึงศาลพระภูมิไหว้ซะหน่อย ปุ๊บ เอาเห็นท่าน้ำแล้ว น่าจะใช่หรือเปล่าเนาะ เอ๊ะ เดินไปเดินไป อ้าว ใช่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวโกต๋องนั่นเองนะครับ เจอแล้วปุ๊บ นั่นเอง อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อ๋อ แต่เดิมเนี่ยมันเป็นท่าน้ำของวัดโพเอนนั่นเองนะครับผม เอาละครับ เราก็มาถึงร้านก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกันไปที่เรียบร้อยนะครับ ที่ร้านก็จะมีน้ำแข็งใสด้วยนะครับ ร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆ ธรรมชาติชิลๆนะครับ สบายๆ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งในวันนี้ก็เป็น เส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ มีให้เลือกนะครับ ระหว่างไปก็ชมบรรยากาศสองฝั่งคลองมีเรือแล่นไปตามวิถีชีวิตตามธรรมชาติของคนในบริเวณ ลุ่ม
เกี๊ยวนี้ทางร้านก็ให้ฟรีตักได้ไม่อั้นเลยนะครับ เลือกตามสบายเลย
เอาละครับ ก็ลองทานกันดูนะครับ ผมจะทานแบบที่ไม่ปรุงเพื่อที่จะดูรสชาติก่อนนะครับ รสชาติโอเคก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับ ก็โอเคนะครับ ทานได้นะครับ ก็ใส่เกี๊ยวลงไปเติมไปนะครับ แล้วก็คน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 แล้วก็กิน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  อ้าว ร้อนมั่งไม่ร้อนมั่งก็กินกันเข้าไป นะครับ ระหว่างกินอย่างที่บอกนะครับก็ชมเรือไปด้วยนะครับ มีบริเวณมีเสร็จแล้วก็นะมีน้ำแข็งใสตบท้ายนะครับ ก็กินนะครับ อร่อยชื่นใจเย็นๆ อากาศแบบนี้เนาะนะครับ ก็เย็นชื่นใจชมบรรยากาศไปด้วยครับผม
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับราคาไม่แพงนะครับ เริ่มต้นจานละ สามสิบ บาทนะครับ สนใจก็มาลองได้นะครับ อย่าลืมจอดรถที่โพเอนนะทุกคน บ๊ายบาย